ไปก่อนจ้า
จ้าดูแลยายดีๆนะลูก
โอเคจ้า สวัสดีจ้ายายหนูมาแล้วจ้า
มาเหรอเมลี่
มาแล้วจ้ายายเหงาไหมหนูมาอยู่เป็นเพื่อน
เข้ามาเถอะ
โอเค ยายจ๋าเดี๋ยวหนูไปหาเพื่อนก่อนนะ
อย่ากลับดึกนะลูกนะ
โอเคค่ะ เฮ้
ตกใจหมดเลยหมด
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อาหารปลา
หรอ เออ แก ฉันนั่งรถผ่านมา ฉันได้กลิ่นแปลกๆแถวเนี้ยมันออกแบบเหม็นเขียวฉุนๆ ยังไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอ่ะ
อ๋อน่าจะเป็น เขานึ่งกุ้ยช่ายกันมั้งแกเพราะว่าแถวนี้เนี่ย ร้านกุ้ยช่ายเจ้าดังหลายเจ้าเลยนะหลายเจด้วย
หรอ อ่ะ แล้วเจ๊ไหนดังสุดล่ะ ฉันก็เห็นมีแต่เจ๊ เจ๊ยู เจ๊อิม เจ๊ไก่ เจ๊แมว เจ๊ไหนดังสุดล่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบอะแกอย่างแบบว่าเจยุอย่างงี้ใช่ปะก็จะแบบแป้งบางอะไรในปากแต่ถ้าเป็นแบบเจจูก็จะแบบว่าแป้งหนานุ่มใด
อืมงี้ถ้านึกถึงเกาะขนุนก็ต้องนึกถึงกุ้ยช่ายสารพัดเจ๊ดิ
ๆถูก
แม่โทรมา รับสายก่อนนะ โอเค มา
ตื่นเถอะลูกไปซื้อของให้ยายหน่อย
โอ้ยขอนอนต่ออีกหน่อยได้ไหมคะเจ๊ชบา
ลูกเถิดเดี๋ยวยายจะทำของที่ลูกชอบให้กิน
จริงเหรอคะ
ไปซื้อของให้ยายหน่อย แล้วอย่าลืมชวนเจ๊เอไปนะ
โอเค
ไปเป็นเพื่อน
โอเคจ้ะยาย ยาย ของที่ยายสั่งได้มาแล้วจ้ะ
จ้าขอบใจมากนะไปคุยเล่นกับเจ๊เอก่อนปะเดี๋ยวยายจะทำของอร่อยให้กิน
โอเคจ้ะ เออ เอ เอเคยบอกฉันว่ายายเราเคยขายอะไรนะก่อนเราจะเกิด
อ๋อแม่ฉันน่ะเคยแล้วว่ายายของเราอ่ะเคยขายขนมกุ้ยช่ายมาก่อนแล้วร้านของแกอ่ะเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเกาะขนุนเลยนะแต่น่าเสียดายที่เลิกขายไปก่อนนะ
จริงเหรอวะยายไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลย ต้องไปถามยายดูแหละ
อืมแบบ
อือหือคุณยายทำอะไรคะเนี่ย อือหือ เหม็นเขียวมาก
เด็กบ้า พูดเหมือนแม่แกไม่มีผิดเลย
โอ้ยเหม็นจริงๆเลยกลิ่นกุ้ยช่ายเนี่ยเหม็นติดเสื้อหนูไปหมดแล้วแม่
เหม็นอะไร
ก็เหม็นกลิ่นกุ้ยช่ายเนี่ยแหละแม่รู้ป่ะเพื่อนหนูแม่งล้อหนูมากขนาดไหนอ่ะหนูโคตรไม่ชอบกลิ่นนี้เลยรู้ป่ะแม่
ก็แกเป็นแบบนี้แหละ
แล้วทำไมแม่ไม่เลิกขายซะล่ะ
จะเลิกขายได้ไงล่ะ
เพราะแบบนี้ไงเพื่อนก็ถึงได้ล้อหนูอ่ะ
ก็แกเป็นแบบนี้แหละเพื่อนมันถึงจะไม่คบแก
ว้าว
นี่ไงของอร่อยที่ยายบอก
น่ากินมาก
อืม
กุ้ยช่ายของยายอร่อยที่สุดเลยตอนที่ยังไม่สุกนะเหม็นเขียวมากแต่พอสุกแล้วอ่ะหอมที่สุด
ว่าแต่แม่บอกว่ายายเคยขายขนมกุ้ยช่ายด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วลูกคนแถวนี้เขารู้ว่าขนมกุ้ยช่ายของยายอร่อยแค่ไหน
อ้าวแล้วทำไมเลิกขายล่ะจ๊ะ
ตั้งแต่แม่แกบอกให้ยายเลิกขายเพราะถูกเพื่อนล้อว่าแม่ตัวเหม็นยายเลยเปิดสอนอย่างเดียวเก็บเงินส่งแม่แกเรียนไงล่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองเออว่าแต่ยายจ๋าแม่ฝากมาถามว่าเคล็ดลับความอร่อยของกุ้ยช่ายยายเนี่ยคืออะไรเหรอคะทำไมลูกค้าถึงติดเต็มเลย
อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ยายบอกว่าความใส่ใจทุกขั้นตอน การเลือกต้นกุยช่ายที่กำลังดี แป้งต้องนุ่ม และน้ำจิ้มต้องรสชาติดี ทั้งหมดนี่คือเคล็ดลับความรักและความตั้งใจของยาย มันถึงอร่อยกว่าใครๆยังไงล่ะ
แม่จ๋ากลับมาแล้วจ้า ซื้อกุ้ยช่ายเจ้าดังมาฝากด้วย